เฮ้ยกำไรเรามาแล้วกำไรเรามาแล้ว สกัดดาวเย้ เย้ เขียวเต็มจอ นี่ไม่ได้เหรอหัวเขียวอ่ะ เย้ หัวเขียวมาแล้ว เย้ โอ้เย่โอ้พอเลย กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเกมค่าย PG พบกันอีกแล้วรายการนักรบงบน้อย channel คือ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมอาณาจักร Jurassic Park นะ Jurassic Kingdom ชอบนะเกมนี้ <laughs> ถึงว่าไม่แตกก็ชอบนะ วันนี้เราก็มากับงบค่อนข้างเยอะนะ เยอะเลยนะไม่งบน้อยเลยนะ <laughs> หัวร้อนนะ เล่นหลายวันเล่นทีละน้อยๆมันไม่ได้นะ วันนี้ขอจัดเบิ่มๆหน่อยดิ จัดเบิ่มๆไปเลย แต่มันก็ต้อง เกาด้วยทีละหนึ่งก่อน <laughs> ทำสูตร มากันไป ถ้าได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ นี้ไว้ซิปซีไอซี เกมนี้ถึงจะไม่แตกแต่ก็ชอบเล่นนะส่วนตัวก็เป็นคนชอบไอ้ไดโนเสาร์อยู่แล้ว ชอบดูตั้งแต่เด็กๆเลย โดยเฉพาะไอ้คอยาวนะ อะไร ไม่มาว่ะ เพิ่มไป5รอบนี้30 ครั้งไปเลย หมุนนานหมุนนาน หมุนนานดี ไม่ใช่เว็บระเบิดแล้วเลยเนี่ย scatter มา2 ไอ้ เพิ่ม คีด้วยมา2 บาท P E ให้หน่อยให้หน่อย นกเขานกเขา ไม่ใช่นกเรา ดีพูดถึงนกก็ได้นกเลย วายมาจังหวะนี้ scatter มา2อย่าง เดี๋ยวรู้ว่าจะซื้อลองซื้อ free spin ดู เดี๋ยวโชคดี <laughs> เดี๋ยวให้หมด30 ครั้งก่อนเดี๋ยวเราจะซื้อ free spin ดูนะ ไม่เคยซื้อเลยเดี๋ยวลองซื้อดูว่ามันจะได้ไหม มันซื้อได้ไหมเกมนี้เนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้ มาว่ากัน เทอร์โบสิ ช้า ฝนก็หยุดตกแล้วนะ ที่ฝนตกอากาศเย็นสบาย น่านอนมากเลยนะวันนี้ แต่ก็จะลำบากหน่อยสำหรับคนที่สัญจรไปมานะตอนนี้ เรารู้ว่าตอนนี้ก็คน เราไม่หลับไม่นอนตลอด 24 ชั่วโมง <laughs> ไปมาเดินทางกันตลอดเวลา ก็ขอให้เราเดินทางด้วยความปลอดภัยนะ ไม่สมหวัง อกหักอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปครึ่งหนึ่งเลยดีไหม โอ้ทำไมมันเยอะจังเลย <laughs> 100เลยเหรอ ขอน้อยกว่านี้ไม่ได้บ่ เห็นนี่ ต้องประมาณ6หรือเปล่าถึงจะ500โอเค ซื้อ free spin 6 ครั้ง แกว้ง ภาพสวยเลยนะเกมนี้น่าจะสวยที่สุดนะในไอ้ค่าย PG นะ รูปไดโนเสาร์ นี่เราอวยไดโนเสาร์เกินไปหรือเปล่า <laughs> ไปเลยไปเลย อ้าวผ่านไป5 ครั้งไม่มีอะไรเลย ถ้าอยู่ ปึ๊บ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  ภูเขาไฟมารัวๆเลย มันจะได้หมุนเรื่อยๆนะ มาหน่อยมาหน่อย2 ครั้งสุดท้าย บวกไปบวกไปคูณ7วายมาจังหวะนี้24นี่ไม่คูณเลย ไดโนเสาร์อีกได้ไหม โอ้ไอพวกไฟ <laughs> ไอ้นั่นก็จะไดโนเสาร์อย่างเดียวเลย ไป เฮ้ยมาอีกแล้ว ถือว่าได้แก้ตัว ต่อไป เฮ้ยครั้งสุดท้ายฉันให้น้อยไง มันขาดทุนนะแบบนี้เนี่ย โอ้ขาดทุนจริงๆด้วย43 บาท เปลี่ยนแต่ เซ็ง เสียก็เซ็ง แต่ก็ไปต่อกลัวที่ไหนล่ะครับ ก็มาช้อนแกงเลยครับ อยากจะโดนช้อนแกงช้อนแกง จักแป๊บหู บางคนเราเดี๋ยวนี้ก็ ดังได้นะ YouTube ทำให้ดังได้ ทำอะไรแบบให้ความสนุกสนานรอยยิ้มสร้างรอยยิ้ม คือคนชอบดู YouTube นะเดี๋ยวนี้ Facebook ตอนนี้เหมือนว่า มันจะเงียบเหงามากเลยนะ Facebook ตอนนี้ แบบบอทเต็มไปหมดอะไรประมาณนั้น <laughs> ไม่ว่ากัน ทำการเวลาเนาะแต่ก่อนเขาก็เล่นอะไรละไฮไฟกัน อันนี้ก็ Facebook ก็กินเรียบ บริษัทใหญ่พี่มาร์คซังเกอร์เบิร์กของเรา อ้าวกดเพลินๆเหลือ200ได้ไง scatter ไม่มาเลยหรือ กดทีละ10เลยนะนี่ แค่มันออกครับเขาก็3ตัวเอง โหมันต้อง4ตัวเมื่อกี้นี้ บางทีมันก็เยอะเกินไปนะ ความเป็นไปได้มันยากๆอะ อยากไปห้องเก็บเสียงเดียวเลย อันนี้ไม่ใช่ห้องเก็บเสียงนะห้องธรรมดา อาจมีเสียงดังสบานรบกวนสบานหน่อยก็ต้องเคาะไป <laughs> วายมาจังหวะนี้เต็มจอ มันก้อนโตนะ ไม่รู้อะไรมันเปื้อนหัวมันติดเชื้อหรือเปล่าไม่รู้ CO19 แล้ว <laughs> โควิดตอนนี้ก็ไม่เลิกไม่ลานะ ยังมีคนติดอยู่ก็ ต้องระมัดระวังเหมือนเดิม ไม่ประมาทนะ แต่ดีที่ว่ายังไงนะมันมียารักษาเนาะ ก็ ต้องยังไงนะ ชื่นชม หรือทีมงานแพทย์จริงๆ ที่คิดค้นยารักษามาให้ได้นะ ไม่งั้นนี่บอกเลยว่า สาหัสนะ คนเราเนี่ยก็ ยุคสมัยใหม่ แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรก็จัดการได้นะ เฮ้ยมันมาจริงนี่ โอ้ย ท่านวันนี้ผมเอางบมาเยอะนะเนี่ย ท่านจะมาให้เลยหรือ มาให้เลยเบื่อ อะโถย เราก็สายรักเกมนี้นะ ชอบเป็นไดโนเสาร์ โยนกิ๊กก๊อกไงไม่รู้ <laughs> ไม่มีอะไรกิ๊กก๊อกถ้าเรามีใจรัก ครับ ไว้จังหวะนี้ ไว้มาอีก ขออีกน้อย นกเขาแมวจังหวะนี้คูณ5ทำไมไม่คูณเยอะกว่านี้หน่อยอะ สันสันสันไอ้สันนี่มันคืออะไรไม่เข้าใจ มันคือจะมีของดีตกลงมาเลย อู้มาแล้วเว้ย <laughs> กดซะจนมืออีกนะ เฮ้ยเรามี10เลย มา ขอเพิ่มกัน มันจะได้จบ คลิปอย่างรวดเร็วนะ <laughs> เราจะได้ไม่ต้องนอนดึกนะตาปูตาโป เป็นแพนด้า <laughs> มีแพนด้ามีแพนด้าบอกเลย ช่วงนี้ฟุตบอลก็หยุดนะเพื่อไว้อะไรแก่ เจ้าหญิงอลิซาเบธที่2นะเราก็ต้องรอไปอีกเดือนหนึ่งนะถึงจะได้ดูบอลกัน แต่ก็อาจจะมีแบบบอลนอกลีกบ้างที่ไม่ใช่อังกฤษนะก็ มันไม่สนุกเท่าบอลอังกฤษนะ <laughs> บอลอังกฤษมันสะใจอะเวลาเชียร์ ก็ ใครรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ สู้ๆ บอกเลยว่าฤดูกาลนี้สนุกนะ บอกเลยว่าเก่งทุกทีม น่าดู แต่ตอนนี้ไอ้ไดโนเสาร์นี่ไม่สนุกสำหรับเราเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย ขอหน่อยบ่ได้บ่ ฝนมาอีกแล้วตกมาเลยจ้า จัดหนักดูไหม ต้องจัดแบบโหดๆดูไหม30นี่เราว่ามันยังไม่โหดพอ มันมีโหดกว่านี้อยู่แต่ <laughs> น่ากลัว ทุนจะหมดนะวันนี้เนี่ย ขออภัยเรื่องล้างอาหาร วายจังหวะนี้ เฮ้ย scatter อีกหนึ่งชั้นอีกหนึ่ง ขออีกหนึ่ง30นี้มันได้เยอะนะ โอ้โหวายแล้วแก้ตัวอยู่ scatter อีกหนึ่ง scat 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 fuck เฮ้ยได้อยู่วะ นี่ช่องตั้งใหญ่ให้สักอันนึง เฮ้ยวายเฮ้ย ได้อยู่ลุ้นลุ้นลุ้นไป ลุ้นไปกันตามๆกัน โอ้ยได้อยู่ มาโอ้โหเฮ้ยได้กำไรนี่หว่า ขอ scat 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 fuck เฮ้ยนกแก้วช่วยอยู่ เฮ้ยกำไรเรามาแล้วกำไรเรามาแล้ว scat ดาวเย้ เย้ มึงเสร็จกูแน่จังหวะนี้บอกเลยว่าโดนสังหารแน่เจ้าทีเร็กซอรัส โอ้โหดีใจยังกับเชียร์บอล มาเลยครับจังหวะนี้ ให้หรือเปล่าให้หรือเปล่า ให้หรือเปล่า เจเจเรดดิก NBA หรือเปล่า <laughs> เลี้ยงพันในตอนนี้ โอ้คุณหนึ่งมา ได้ดีใจแบบนี้หน่อยก็ดีไหม เอาทุนมาเยอะเนี่ย วาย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  เคด้วยครับเคด้วย คูณหนึ่งไป ดีใจแบบนี้หน่อยตัวเว้ย เฮ้ย อู้จังหวะนี้ เต็มหน้าเต็มตา ไม่ควรไหนละจัน ควรหน่อยสิ เอ้ยวายมา นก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  เอานกเอานกให้ไม่ให้นกอ่ะ วีได้อีกหนึ่งอยู่ ไปขอให้เยอะหน่อย ขอ 3,000 ได้ไหม <laughs> ขอ 3,000 ได้ไหม เฮ้ย 3,000 นี้จำเลยนะ 3,000 นี้เลือกได้เลยนะ มา ขอหน่อยขอหน่อย ขอภูเขาไฟอีกหน่อยได้ไหม ภูเขาไฟพีช ภูเขาไฟพีช ปาก เฮ้ยได้ 2,000 แล้ว เชเยสเคร yes เค ว้าว ว้าว very nice very nice man เดี๋ยวลองซื้อ free spin อีกครั้งดูนะ โหดเกินนะ50ไป โหดจัดเลยครับนี้ โหดจัดเลยทีนี้ ขายได้ 3,000 เราเลิกเลย <laughs> 3,000 เลิกเลยนะ วันนี้เรามาล่า 3,000 นะ <laughs> 1,000ล่า 3,000 เป็นไปได้อยู่หรอก ผมเชื่อมั่นกับนกเขาตัวนี้ เจเจเรดิก โอเค วาย สวย มาแล้วมาแล้วจะถึง 3,000 แล้วจะถึง 3,000 แล้ว โอ้โหวันนี้เลื่อมเต็มตา เอ้ยยังไม่ถึง 3,000 นะ มา 3,000 3,000 เฮ้ย อย่าหมดเร็วสิ ไว้วันนี้180มีเสียมันต้องมีได้คืนบ้างสิสั้น ว่าไงนกเขานกเรียน สแคตมา2อ๋อเหลือ 1,100 เท่านั้น เฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย <laughs> น่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวนะนี่ ได้ค่าเสียเราคือนักรบไงนักรบงบน้อย ยังสู้อย่างนักรบ หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็หมดตัวกินมาม่าอีกนะ มาม่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นไรไม่รู้ทำให้เค็มเค็ม เหมือนว่าแต่ก่อนเนี่ยรสชาติมันจะดีกว่านี้นะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับ บริษัทมาม่านะพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้อง <laughs> อย่าไปหาเรื่องเขาเลย ตัวเขียวหัวเขียวนะ วายจังหวะนี้หัวเขียวเต็มจอ นี่ไม่ได้เหรอหัวเขียวอ่ะ หัวเขียวมาแล้ว เย้ โอ้เยโอพอเลยดีไหม พอเลยดีไหมฮะ เอาแถมให้แล้วกัน สักนิดนึงนะ สักนิดนึงวัดละกำไรมาก็ ใจแป้วแล้วตอนนี้ <laughs> 30 30เนาะให้แถมเลย อันนี้เหมือนรู้เลยว่าเราจะหยุดนะ วายจังหวะนี้ วายมาอีกโอ้โห 5,000 ได้ไหม โอ้โห เดี๋ยวได้อีกสักนิดนึง ตอนนี้บอกถ้าดุกดิกแล้วตอนนี้ สั่นไปหมดแล้ว เฮ้ยวาย 5,000 5,000 เอาไหมได้ไหม โอ้ โอเคโอเค เฮ้ยชื่นใจ ชื่นใจจริงๆวันนี้ ว่าจะอกหักอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ดีกว่าพอแล้วได้ก็พอนะอย่าละโมบโลภมากนะไม่ดีไม่ดีไม่ดี วันนี้ก็เอางบมาเยอะนะเสี่ยงตายนะแต่ก็ได้ นะ ก็อย่างที่บอกทุกคลิปนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี การลงทุนมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้ทำตามนะ มันเสี่ยงนะถึงจะเห็นได้อย่างนี้แต่ก็เสี่ยงนะไม่ใช่ได้ง่ายๆนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็สมหวังนะ สมหวังแต่ไม่สมส่วน <laughs> ว่าจะเอาสัก 5,000 แต่ก็พอดีกว่าแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ อากาศดีๆบอกเลยว่าไปนอนเย็นๆดีกว่า นะ ส่วนใครที่เดินทางไปไหนมาไหนตอนนี้ก็ขอให้เดินทางให้ปลอดภัยนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ก่อน ความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดี เราก็พูดไม่ค่อยเป็นแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับสู้ต่อไป ทากาชิ <laughs> สำหรับวันนี้รายการนักรบงบน้อยก็ต้องขอลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ ลมดีลมดี <laughs> วันนี้ลมดี สวัสดีบาย